สวัสดีค่ะ เช้านี้พบกับนิชา Tarot Love พลังงานความรัก love love มาบอกความรัก ให้ไพ่ guideline ชี้นำทาง ส่งต่อพลังงานความรัก ความสดชื่นแจ่มใส ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาฟังคลิปของนิชา ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามช่องเล็กๆของนิชานะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี นิชาใช้เวลาเพียง ห้า วินาทีในการตัดสินใจทำช่องนี้ ขอบคุณ ห้า วินาทีที่ทำให้นิชาได้เจอ กับความรักและให้ความรักพลังความรักที่นิชามีนำทางอยู่เป็นเพื่อนพูดคุย guideline ให้เราได้มีความรักและให้เราได้มีกำลังใจอยู่เป็นเพื่อนกับช่องนิชาไปนานๆนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนค่ะ ชานี้นิชามีหินสควอตใส เขาบอกว่าในหินสควอตถ้าเรามองพินิจดูดีๆ อยู่กับสมาธิอยู่กับลมหายใจ เราจะมองเห็นสายรุ้งใสในลูกแก้วนี้ ให้หัวใจของเราสดใสเปล่งประกายความรัก ให้ความรักนำทาง ให้หัวใจของเรามีรอยยิ้มสดใสต้อนรับเช้าวันใหม่ ในเช้าวันนี้นะคะ ให้หัวใจของคุณใสดั่งลูกแก้ว และคุณสามารถขอจากลูกแก้วได้นะคะ คือหัวใจของคุณเอง ลูกแก้วที่ใสทำให้คุณสมปรารถนา ทำให้คุณมองเห็นความรู้สึกและความรักที่คุณมีให้กับตัวเองได้ชัดเจน ให้ลูกแก้วเป็นของขวัญ ให้หัวใจและความรักของคุณเป็นของขวัญให้กับตัวเราเองนะคะ ความรักทั้งหมดถูกซ่อนพลังไว้อยู่ในหัวใจของเราทุกๆคน เช้านี้ให้ไพ่มีสองสำรับนี้ และเช้านี้มีคำอวยพรและไกด์ไลน์จากองค์พระพิฆเนศที่นิชาขอไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ให้พระพิฆเนศ guideline นะคะ เดี๋ยวนิชาจะใช้ไพ่สองสำรับในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ องค์พระพิฆเนศท่านบอกว่า ให้เรายังคง มองหาพลังงานบวก และมีความคิดในเชิงบวก เมื่อเรา มองเห็นความ ดีงามในตนเอง เราจะมองเห็นความสุขและพลังยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในตัวเราเองนะคะ เมื่อไหร่ที่เรากลับมาเป็นตัวเอง เราจะรู้ว่า ตัวเรา สามารถ มีความงดงามและมีความสวยงามมากกว่าที่เรามองเห็น องค์ท่านบอกว่า ขอให้เราคงความ รัก คงความรู้สึกที่ดี ที่เรา มีให้กับตัวเอง อย่าให้สิ่งใด มาทำให้ ความรู้สึกดีๆของเราลดน้อยลงไป อย่าให้สิ่งใดมาทำให้ความรัก ของเราลดน้อยลงไป เรามีหน้าที่รักษา คงความเป็นบวกไว้ รักษาหัวใจของเราให้สดใส ให้มีพลัง และสิ่งต่างๆ ที่รายรอบตัวเรา ก็จะสวยงาม เหมือนดั่งหัวใจเรานะคะ ให้เราคงความเป็นบวกไว้ พลังของความ สุข เป็นคลื่นความถี่ที่สูง ทำให้เรา รู้สึกดี ทำให้เราสามารถยิ้มได้กับตัวเองได้ในทุกๆสถานการณ์ คงความเป็นบวกไว้ แม้ในสถานการณ์ นั้นจะไม่ทำให้เรารู้สึกเป็นบวก แต่ในความคิดเชิงบวกมันเป็นความกล้าหาญ กล้าหาญที่จะ คงความยืนหยัดและความสุขไว้ในหัวใจของเรานะคะ ความสุข เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการ เพียงแต่ว่าขอให้เราอนุญาต อนุญาตให้ความสุขอยู่กับเรา สิ่งดีๆ อยู่รายล้อมรอบๆตัวเราเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา ตัวตนที่ดีที่สุด พวกเขา เฝ้ามองเราอยู่ และขอให้เรา ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขนะคะ ท่านส่งต่อพลังงานดีๆให้เราเสมอ เมื่อเรามองเห็น เราจะสามารถสัมผัสได้ สายลมที่พัดผ่านตัวเรา ทำให้เรารู้สึกสบายใจ คลายหายเหนื่อย ความรักก็เช่นกันค่ะ ความรักที่ดีงามจะต้องช่วยให้ชีวิตของเรามีความสุขนะคะ รักษาความเป็นบวกไว้ ให้ให้เราได้มีความสุข และให้ความรักเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง healing healing หัวใจของเราให้กลับมาเป็นเหมือนเด็กน้อยอีกครั้ง พระองค์ท่านนั่งอยู่บนนกยุง นกยุงยังคงความงดงามของตัวเอง ความงดงาม คือความรัก คือความดีงามที่เราได้ทำไว้ ขนของนกยุง สามารถช่วยปัดเป่า อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เพื่อให้เราได้มีความสุข ความรักที่ดีจะต้องทำให้เราพบเจอชีวิตที่ดีนะคะ เช้านี้เป็นพลังงาน ขอให้ทุกคนคงความเป็นบวก และให้ความรักเยียวยา ให้หัวใจของเราอิ่มฟู มีความสุข และพร้อมที่จะส่งต่อพลังงาน ความรัก ให้กับคนที่เรารัก ให้ครอบครัวของเรา ให้เพื่อนๆของเรา ส่งต่อพลังงานดีๆให้กับโลกนี้ อยู่ที่ไหน เราก็มีความสุข เราไปยืนอยู่ที่ไหน ที่ตรงนั้นจะเป็นพลังงานที่ดีๆเสมอค่ะ ความรัก ช่วยเราได้ทุกอย่าง ความรักเยียวยาหัวใจของเรา เช้านี้ให้ไพ่ Oracle สำรับนี้เช็คพลังงานของคนที่เข้ามาฟังคลิปของนิชาหน่อยนะคะ ให้ไพ่นำทาง เช็คพลังงาน เช็คพลังงาน รู้สึกอย่างไรบ้าง เวลานี้ มีความสุขดีไหม สบายใจดีไหม บอกรักตัวเองและขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ เยอะไปค่ะ นิชาขอใหม่ ขอบคุณ ความสุขคือการที่เราได้ขอบคุณ ยิ่งเรามีสิ่งที่ให้ขอบคุณมากเท่าไหร่ มันก็จะมีแต่เรื่องราวที่มาให้เราได้รู้สึกขอบคุณ เรายิ้มมากเท่าไหร่ก็จะมีแต่เรื่องที่ทำให้เรายิ้ม อมยิ้มอยู่ในใจนะคะ ใครไม่ยิ้มออกมาก็ยิ้มอยู่ในใจนะคะ งานฝีมือ ใครทำงานอยู่ใช้ฝีมือ โอเค วันวาน ฝันกลางวัน วิทยาการ มรดก สดชื่น นิชาจะใช้ขอหกใบนะคะ เลขหกคือตัวแทนของไพ่ The Lover ให้ความรักนำทาง นิชาเอาที่หกใบ หกใบนะคะ วันวาน วันวานยังหวานอยู่ วันวานทำให้เราระลึกถึงความทรงจำที่ดีๆ นึกถึงชีวิตในวัยเด็ก นึกทีไรเราก็สดใสทุกทีค่ะ สิ่งที่เราทำอยู่บางครั้งเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือและใช้ความสามารถเฉพาะตัว เราทุกคนมีฝีมือเราทุกคนเก่งในแบบของตัวเองนะคะ เรามีความสามารถที่จะมีความสุขได้เท่าที่เราอยากจะมี สิ่งที่เป็นมรดกตกทอด ก็คือความรัก ความรักที่พ่อแม่มอบให้แก่เรา ความรักที่อยู่ในร่างกายของเรา มรดก ที่เราจะต้องรักษา รักษาชีวิต รักษาร่างกาย ความรู้สึกหัวใจของเรา เพื่อขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ที่ให้มรดกร่างกายนี้ให้เรามา ธรรมชาติให้ร่างกายของเรามา เราต้องรักษามรดกชิ้นนี้ให้ดีที่สุดนะคะ รักตัวเองเยอะๆ กอดตัวเองเยอะๆ เท่ากับว่าเราตอบแทนบุญคุณต่อมรดกที่ท่านให้เรามานะคะ สดชื่น เช้านี้เป็นเช้าที่สดชื่น สดชื่นที่เราได้ตื่นมา ได้ตื่นมาพบกัน วิทยาการสิ่งต่างๆจะพัฒนาต่อไป เราสามารถเป็นผู้ที่เปลี่ยน เปลี่ยนให้ชีวิตของเราไปสู่วิทยาวิทยาการที่เราต้องการ พัฒนาและเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง ให้เป็นพลังงานบวก และนำพาชีวิตของตัวเองไปสู่ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ความฝัน เขาบอกว่าโลกของความฝัน มักจะทำให้เรามีความสุขเสมอ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ว่างเปล่า โลกทั้งใบว่างเปล่า และเขาให้เราเป็นผู้เติมความฝัน อยู่ที่เราว่าเราจะเติมความฝัน เติมความรัก เติมกำลังใจอย่างไรให้ในวันนี้เป็นเหมือนดังฝัน เราทุกคนสามารถที่จะเติมแต่งหัวใจของตัวเองให้งดงามได้เท่าที่เราอยากจะมีนะคะ เช้านี้คงความ <coughs> สดชื่น คงความ in love เวลาที่เราอยู่ในความรักมันจะทำให้เรามีความสุขเสมอ วันวานจะทำให้เราขอบคุณ ขอบคุณวันวาน ขอบคุณที่ทำให้เรามาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณสิ่งดีๆที่อยู่รอบๆตัวเรา เช้านี้ให้ไพ่ทาโร่สำรับนี้ น่ารักน่ารัก ชอบไพ่นี้น่ารักดีค่ะ รูปี้ รูปี้น่ารักน่ารักมา guideline guideline บอกเล่าเรื่องราวความรักในเช้าวันใหม่ ในวันดีๆแบบนี้ ขอความรักนำทางนะคะ ให้ความรักนำทางหน่อยค่ะ ความรักนำทาง นี่ค่ะจะเปิดหกใบนะคะ จะเปิดหกใบ นำทาง guideline หน่อยค่ะ สิ่งดีๆรับไว้นะคะ สิ่งไหนไม่ชอบไม่ใช่ ฟังเป็น guideline อยู่เป็นเพื่อนกับนิชาก่อน ฟังเพื่อความบันเทิง ให้เราพูดคุยเป็นเพื่อนด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ หนึ่งใบ หนึ่งใบ High Priestess ขอเปิดทีเดียวนะคะ นิชาจะอ่านทีเดียวนะคะ ว้าว The Fool ผู้อิสระ อิสระเสรีที่จะมีความสุข อิสระที่จะรัก ในสิ่งที่เราอยากจะรัก มุ่งมั่นตั้งใจ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราได้ทำไว้ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องตื่น ขึ้นมาพบกับความรักความสดใส The High Priestess นักบวชหญิง ใต้สำรับ เป็นสองไม้เท้า สองไม้เท้า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตัดสินใจ เลือกเส้นทางที่ทำให้เรามีความสุข เพราะเส้นทางที่คุณเลือกมันจะงดงาม และเป็นตัวของตัวเอง เส้นทางที่คุณจะเลือกมันจะทำให้คุณมีความมั่นใจ มีความเป็นตัวของตัวเอง พาตัวเองไปสู่ในสิ่งที่คุณต้องการ ถึงเวลาแล้วนะคะ สิ่งไหนไม่ใช่เราต้องตัดทิ้ง เลือกในสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวเองจริงๆ โลกทั้งใบอยู่ในมือมือของเรา เราเลือกได้นะคะ เราเลือกได้ความสุขเป็นของเรา ชีวิตที่เราต้องการ มองไปข้างหน้า อนาคตสดใส ความสดชื่น ความสบายใจ อยู่คู่กับเราเสมอ มองไปข้างหน้า ว้าว Eight of Wands จักรวาลจะมอบสิ่งที่ดีงามเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเสมอ ขอบคุณตัวเอง และขอให้วางใจและเชื่อมั่น ในสิ่งที่เราได้ทำไว้ ในสิ่งที่เราได้สั่งสมไว้ เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะมาหาเรา ให้เราเป็นความโชคดี ให้เราเป็นปาฏิหาริย์ และเมื่อนั้นเราจะค้นพบว่าสิ่งดีๆ อยู่ในหัวใจเราทั้งหมดเลยค่ะ จักรวาลจะบอกกับเราว่า คงความเป็นบวก คงความรู้สึกดีๆ คงความรักและกำลังใจที่ดีที่เรามีไว้ อย่าให้มันสูญหายไปไหน วันหนึ่งสิ่งที่เราได้ทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นความรัก วันหนึ่งก็ถึงเวลาที่งอกงาม ขอให้เรา คงความเป็นบวกไว้ จักรวาลพร้อมจะอยู่เคียงข้างเราเสมอ เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวบนโลกนี้ เรามีเพื่อน เรามีครอบครัว เรามีคนที่รักเรา และเหนือสิ่งอื่นใด หนึ่งเดียวคนนั้นก็คือตัวเราเอง รักตัวเอง กอดตัวเองให้ได้ก่อน และจักรวาลอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ ตัวคุณคือจักรวาล คุณคือผู้ดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเอง จักรวาลอยู่รายล้อมรอบๆตัวเราให้กำลังใจและให้พลังงานดีๆกับเราเสมอ ยิ้ม เช้านี้เป็นพลังงานที่เราจะต้องยิ้ม เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งที่เราอยากจะขอบคุณและสิ่งที่เราต้องการ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างมาล่อลวง ให้เราเลือกและตัดสินใจ ทุกทางเลือก ตัวเราต้องพร้อมยอมรับกับผลลัพธ์ที่จะตามมา เราทุกคนสามารถเลือก เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกและเรามีสิทธิ์ที่จะรัก ถึงเวลาที่ตัดสินใจ เราต้องตัดสินใจเลือก เลือกทางที่ดีที่สุดนะคะ เจ็ดถ้วย อาจจะเต็มไปด้วยสิ่งล่อลวงมากมายที่อยู่ตรงหน้าเรา แต่จะมีเพียงหนึ่งถ้วยที่มันตรงกับหัวใจเราจริงๆ ซึ่งเราจะต้องเป็นผู้เลือกเองนะคะ The High Priestess ผู้รักษาความสมดุล และอยู่ตรงกลาง ระหว่าง ประตูแห่งความมืด และประตูแห่งแสงสว่าง เมื่อเราอยู่ตรงกลาง เราจะเข้าใจและจะทำให้เรามีความสุข ชีวิตมีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง แต่เราอยู่ตรงกลาง เป็นผู้เฝ้ามอง เฝ้ามองความคิด ความรู้สึกที่ยังคงวนเวียนอยู่ในจักรวาลของเรา ในหัวใจของเรา The High Priestess จะบอกกับเราว่า ชีวิตมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ชีวิตมีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง เพียงแค่เราเข้าใจและขอบคุณ ขอบคุณด้านมืดที่ทำให้เราได้มองเห็นแสงสว่าง ขอบคุณแสงสว่างที่เราที่ทำให้เรา อยู่ในความมืดได้อย่างมีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ เพื่อให้เราเข้าใจเท่านั้น The High Priestess คือผู้ที่ตื่นรู้และผู้ที่เข้าใจทั้งสองด้าน ว่าจริงๆแท้แล้วไม่มีสิ่งใดเลยที่เราจะสามารถนำไปได้นอกจากความรัก ความรักอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเรามีความรัก เราจะมีอิสระ ไม่เป็นผู้ที่ต้องแบก ไม่ต้องแบกสิ่งใดหนัก ความรักให้ความรักนำทาง ดูฟูผู้มีอิสระที่มองไปข้างหน้า เต็มไปด้วยธรรมชาติและแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ มีดอกไม้ที่เราชอบ พร้อมที่จะทะยาน พร้อมที่จะเดินทางผจญภัยไปสู่สิ่งที่เราต้องการ ให้ความรักเหมือน The Fool อิสระที่จะรัก รักโดยที่ไม่มีเงื่อนไข รักโดยไม่คาดหวังจะทำให้เราเป็นอิสระ เพราะทุกคนต่างมีความเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง รักในแบบที่เราเป็น และรักเขาในแบบที่เขาเป็น ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตื่นขึ้นมาพบกับความสดใส ตื่นขึ้นมาจากความเศร้า ตื่นขึ้นมาพบกับความรัก ถึงเวลาแล้ว ตื่นเช้าวันใหม่ เช้านี้ขอให้ใครผ่านมาชมคลิปนี้ มีความรักที่สมหวัง The High Priestess ความรักที่ไม่มีวันจางหายไปไหน คือความรักที่อยู่บนศีลธรรมอันดีงาม สิ่งนี้จะอยู่กับเราด้วยความสุข ประกาศไปเลยค่ะ ว่าเราเป็นผู้ที่มีความสุขและมีความรักที่สมปรารถนา มีความรักที่ถูกต้อง ถูกตรงกับหัวใจของเรา ให้ความรักเยียวยา ให้ความรักนำทาง ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของนิชา มีความรักที่สมหวัง ทุกทุกคนนะคะ ชีวิตสดใส สายลมจอย love love ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ